ประวัติ ยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นวัย 15 ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ยูกิเพ็ญผกาสาวน้อยคนนี้เรียกว่ามาพร้อมกับความสวยและความสามารถด้านหมอลำเลยจริงๆ โดยเธอคนนี้เป็นนางเอกหมอลำคณะหมอลำนามวิหกที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งเธอมีอายุเพียงแค่ 15 ปีเพียงเท่านั้น เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัติยูกิเพ็ญผกาเป็นนางเอกหมอลำคณะหมอลำนามวิหกสาวสวยมากความสามารถจากจังหวัดชัยภูมิคนนี้ให้มากขึ้นกันสักหน่อย ประวัติยูกิเพ็ญผกา ยูกิเพ็ญผกามีชื่อจริงว่าขลังพลอยวายยอพัฒน์ เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นไทย ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดชัยภูมิ เป็นนางเอกหมอลำคณะหมอลำนามวิหก IG KHLANGPLOY ยูกิเพ็ญผกา เรียกว่าชื่นชอบการร้องเพลงหมอลำมาตั้งแต่เด็กๆ เธอเคยได้ไปแสดงความสามารถในรายการซูเปอร์สิบรวมไปถึงไมค์ทองคำหมอลำฟังเพชร และไมค์ทองคำเด็กมาแล้ว ซึ่งความสามารถของเธอทำให้เธอได้เปลี่ยนจากแฟนคลับหมอลำจนกลายมาเป็นนางเอกหมอลำคณะนามวิหก ซึ่งช่วงแรกนั้นเธอได้แม่ของเธอในการฝึกสอนการร้อง จากนั้นในปีที่ผ่านมา นกพงศกร หัวหน้าวงหมอลำคณะหมอลำนามวิหกได้เห็นฝีมือของยูกิ และชื่นชอบในน้ำเสียงจึงให้โอกาสเข้ามาสู่วงและสอนวิชาต่างๆทำให้น้องได้พัฒนาตัวเองจนได้โชว์ผลงานและกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของทางหมอลำนามวิหกพร้อมกับได้ก้าวขึ้นไปเป็นนางเอกประจำวงในวัยแค่ 15 ปีกว่าๆเท่านั้น